หน้า หนึ่งร้อยห้า แบบฝึกหัด สามจุดห้า การเปรียบเทียบความยาววงเล็บหนึ่ง หนึ่ง เติมคำตอบและเติมคำว่าสูงกว่าเตี้ยกว่าหรือสูงเท่ากับนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาหาคำตอบกันนะคะ รูปภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นการวัดความสูงของ ต้นของน้ำของขวัญของตั้มและของตูนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าแต่ละคนสูงเท่าไหร่นะคะนักเรียน ค่ะคนที่หนึ่งต้นค่ะอ่ะต้นดูศีรษะของต้นเลยนะคะ ต้น อ่ะต้นสูงตรงนี้คือหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะอ่ะตรงนี้คือหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะ ต้นสูงหนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าค่ะนักเรียน อ่ะเขียนไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ต่อไปเรามาดูความสูงของน้ำกันค่ะ น้ำสูงเท่าไหร่เอ่ย ตรงนี้นะคะ ตัวเลขอะไรคะ หนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรค่ะ ต่อไปเรามาดูขวัญกันนะคะ ขวัญสูงเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรค่ะ ตั้ม อ่า ดูศีรษะของตั้มอยู่ตรงนี้ อ่า ศีรษะของตั้มเนี่ยเท่ากับของใครเลย ของต้นนะคะ เพราะฉะนั้นตั้มก็สูงหนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรนะคะ ต่อไปมาดูตูน คนสุดท้ายสูงเท่าไหร่เอ่ย ตัวนี้เลขอะไร เก้าสิบ ค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะนักเรียน อ่า เดี๋ยวข้อที่หนึ่งเนี่ยครูแอมจะให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งซึ่งง่ายเนาะ โจทย์ถามว่าตั้มสูงจุดๆๆเซนติเมตร อ่านักเรียนก็ไปดูเลยค่ะ คนไหนชื่อตั้มนะคะ แล้วก็นักเรียนเติม ด้วยตัวเองนะคะ ข้อนี้อ่าทีนี้มาดูข้อที่สองค่ะครูแอมจะทำข้อที่สองให้นักเรียนดูนะคะ ตั้มจุดจุดจุด ขอโทษค่ะนักเรียน ต้นจุดจุดจุดตั้มอ่าทีนี้ ในข้อที่สองนะคะ เราจะต้องมาเปรียบเทียบความสูงของต้นและตั้ม โดยที่ครูแอมจะแนะนำนักเรียนว่านะคะ ต้นนักเรียนดูเลยคนไหนต้นอ่ะคนนี้ต้นต้นสูงเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรนักเรียนเขียนตัวเลขกำกับไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะเขียนแบบนี้ค่ะหนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรทีนี้นักเรียนมาดูตั้มค่ะคนไหนตั้มอ่ะตั้มคนนี้ดูเลยตั้มสูงเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าเหมือนกันค่ะหนึ่งร้อยห้านักเรียนก็เขียนทีนี้นักเรียนก็ เติมคำว่าอะไรคะตรงนี้ตรงนี้เติมคำว่าสูงกว่าเตี้ยกว่าหรือสูงเท่ากับคุณครูแอมจะให้นักเรียนเติมด้วยตัวเองนะคะนี่นะทีนี้มาดูข้อที่สามค่ะ ถ้าให้คนที่สูงที่สุดยืนท้ายแถวจะได้จุดๆๆยืนท้ายแถว keyword ของข้อนี้คือคำว่าคนสูงที่สุดนะคะ นักเรียนก็กลับมาดูเลยค่ะ ในที่นี้นะคะ ใครสูงที่สุด อ่า นักเรียนตอบเองนะ โอเคนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สามว่าใครเตี้ยที่สุด อ่า เราก็กลับมาดูอีก ใครเตี้ยที่สุด ใครเตี้ยที่สุดเอ่ย อ่า ตอบเองนะคะ ข้อสี่ตอบเอง ทีนี้คุณครูแอมจะมาแนะนำข้อที่ห้ากับข้อที่หกค่ะ อ่ะ ข้อห้านะคะ ต้น จุดจุดจุดตูนอยู่จุดจุดจุดเซนติเมตร อ่ะ ตรงนี้นะคะ ต้น จุดจุดจุดตูนตรงนี้ต้องเป็นการเปรียบเทียบความสูงใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาดูเลยนะคะ ต้นเนี่ย อ่ะ จากข้อข้างบนนะคะ ต้นสูง หนึ่งร้อยห้าเซนติเมตร เราเขียนตัวเลขกำกับไว้ก่อนค่ะ หนึ่งร้อยห้าเซนติเมตร ทีนี้เรามาดูตูน ตูนสูงเท่าไหร่คะ ตูนสูงเท่าไหร่เอ่ย เก้าสิบเซนติเมตร เราก็เขียนเลยค่ะ เก้าสิบเซนติเมตร นักเรียนคะ หนึ่งร้อยห้า มากกว่าหรือน้อยกว่า เก้าสิบคะ มากกว่านะคะ ถ้าความสูงมากกว่าจะต้องสูงกว่าค่ะ สูงกว่าอยู่เท่าไหร่ทำยังไงเอ่ย ก็นำนะคะ นำหนึ่งร้อยห้าลบด้วยเก้าสิบเท่ากับเท่าไหร่อ่ะลบกันเลยค่ะ ลบในหลักหน่วยห้าลบด้วยศูนย์นะคะ ได้ห้าค่ะ ทีนี้ลบในหลักสิบลบไม่ได้เพราะว่าศูนย์น้อยกว่าเก้าไปกระจายจากหลักร้อยมาค่ะ อ่า หนึ่งร้อยกระจายไปหนึ่งร้อยนะคะ เหลือศูนย์ร้อยค่ะ หลักสิบ ศูนย์ สิบ รวมกันที่กระจายมาเป็นสิบ สิบ อ่ะทีนี้สิบนะคะ สิบลบด้วยหนึ่ง ขอโทษค่ะ สิบลบด้วยเก้า ได้หนึ่ง คุณครูแอมคงจะรีบนะคะ เพราะฉะนั้นต้นสูงกว่าตูนอยู่กี่เซนติเมตรคะ สิบห้าเซนติเมตรนะคะ นักเรียน นักเรียน อ่า ต่อไปเดี๋ยวครูแอมจะแนะนำข้อหกนะคะ อ่า ข้อหก น้ำ จุดจุดจุดขวัญอยู่ จุดจุดเซนติเมตรค่ะ ข้อห้ากับข้อหกเนี่ยคล้ายๆกัน นักเรียนก็ไปดูก่อนน้ำ น้ำสูงเท่าไหร่ คนนี้น้ำ น้ำสูงเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสามสิบ นักเรียนก็เขียนตัวเลขกำกับไว้ เดี๋ยวครูแอมใช้ปากกาอีกสีหนึ่งนะคะ กล้องสั่นนิดนึง อ่ะ น้ำสูงหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ ทีนี้ขวัญ คนไหนชื่อขวัญ อ้าว ขวัญ ขวัญสูงเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นักเรียนก็เขียนเลย หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ อ้าว นักเรียนมองไม่เห็น อืม หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างนี้นะคะ ทีนี้ถามว่าน้ำเนี่ย สูงกว่า เตี้ยกว่า หรือสูงเท่ากับขวัญ อ่ะ เราก็มาพิจารณาจากตัวเลขค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ มากกว่าหรือน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะนักเรียน ถ้าหนึ่งร้อยสามสิบ น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ดังนั้นนะคะ ความสูงน้อยกว่าจะ เตี้ยกว่าค่ะนักเรียน ทีนี้ถามว่าเตี้ยกว่าอยู่เท่าไหร่ก็นักให้นักเรียนนำนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบลบหนึ่งร้อยสามสิบนักเรียนจะเอาหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบลบหนึ่งร้อยห้าสิบไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนเอาหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบมันน้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบมันลบกันไม่ได้นะคะเอาลบในหลักหน่วยค่ะศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ค่ะลบในหลักสิบ ห้าลบสามได้สองค่ะลบในหลักร้อย หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ค่ะเราไม่จำเป็นต้องเขียนศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะน้ำเตี้ยกว่าขวัญอยู่ยี่สิบเซนติเมตรค่ะทีนี้ ข้อที่เจ็ดค่ะเรียงลำดับ คน นะคะ อุ้ยขอโทษค่ะนักเรียน เรียงลำดับคนตามความสูงจากน้อยไปมากได้ดังนี้อ้าวสูงนะคะข้อนี้คือต้องเรียงจากสูง ไปน้อย นะคะอ่ะเดี๋ยวครูแอมขึ้นต้นให้ก่อนใครสูงที่สุดคะ ใครสูงที่สุดขวัญอ่ะเขียนเลยค่ะตรงนี้ ขวัญค่ะ อ่ะตัดขวัญออกไปนะคะตัดขวัญออกไปขวัญสูงที่สุดต่อไปใครสูง รองลงมาจากขวัญคะ ใครเอ่ยน้ำอ่ะเราก็ตัดน้ำออกไปนะคะ ขวัญน้ำ ทีนี้ ถัดมาค่ะอ่ะทีนี้ ต้นกับตั้มเนี่ยสูงเท่ากันนักเรียนจะเริ่มเขียนใครก่อนก็ได้นะคะเขียนเลยอ่ะ เขียนต้นก่อนแล้วกันนะคะ อ่ะเหลือใครคนสุดท้ายที่เรายังไม่ได้ติ๊กตูนค่ะ โอเคค่ะ หน้าหนึ่งร้อยหก สองเติมคำตอบและเติมคำว่าสั้นกว่ายาวกว่าหรือยาวเท่ากับนะคะข้อที่หนึ่งเชือกสีแดงยาวหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรเชือกสีน้ำเงินยาวหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรนะคะถามว่าเชือกสีแดงจุดๆๆเชือกสีน้ำเงินอ่าเหมือนเดิมค่ะนักเรียน เราดูเลยค่ะเชือกสีแดงอันไหนเชือกสีแดงเชือกสีแดงยาวหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรเราเขียนเลยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเขียนกำกับไว้นะคะตรงนี้ทีนี้เรามาดูเชือกสีน้ำเงินค่ะเชือกสีน้ำเงินยาวเท่าไหร่หนึ่งร้อยหกสิบสองเราเขียนตัวเลขกำกับค่ะแล้วทีนี้เราก็มาพิจารณาค่ะว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่งร้อยหกสิบสองนะคะคำตอบคือ คำตอบคือน้อยกว่าใช่ไหมคะอ่าน้อยกว่านะคะ ถ้าความยาว น้อยกว่านะคะ จะ สั้นกว่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบอะไรเอ่ย อ่าเนี่ยความยาวน้อยกว่านะคะ เดี๋ยวคุณครูแอมจะให้นักเรียนตอบด้วยตัวเองนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่สองกันต่อเลยค่ะ ผ้าสีเหลืองยาวสองเมตรสิบห้าเซนติเมตร ผ้าสีฟ้ายาวสามเมตรนะคะ ถามว่าผ้าสีฟ้าจุดๆๆผ้าสีเหลือง นักเรียนนะคะในคลิปวิดีโอสื่อการสอนเรื่องการเปรียบเทียบความยาวนะคะ เอ่อ นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าถ้า เอ่อ ความยาวเป็นเมตรมากกว่าจะยาวกว่าเหมือนผ้าสีฟ้าเนี่ยยาวกี่เมตรคะนักเรียน สามเมตร อ่ะเราเขียนตัวเลขกำกับไว้ สามเมตรนะคะ และผ้าสีเหลืองยาวกี่เมตรคะนักเรียน สองเมตรนะคะ ถ้าความยาว มากกว่า จะ ยาว กว่าโอเคเดี๋ยวคุณครูแอมก็จะให้นักเรียนตอบข้อนี้ด้วยตัวเองเหมือนกันนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สามค่ะ อาคาร A สูงสิบห้าเมตรนะคะอาคาร B สูงสิบเอ็ดเมตรอาคาร C สูงสิบเก้าเมตรอ่าทีนี้ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะพอครูแอมอ่านโจทย์แล้วครูแอมจะทำแบบนี้ครูแอมจะแบ่งแยกก่อนว่าอาคาร A สูงสิบห้าเมตรอาคาร B สูงสิบเอ็ดเมตรอาคาร C สูงสิบเก้าเมตรนะคะทีนี้มาดูเลยค่ะโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามว่าอาคารจุดๆๆสูงที่สุดอ้าวดูจากตัวเลขเลยค่ะ สิบห้าเมตรสิบเอ็ดเมตรสิบเก้าเมตรอาคารใดสูงที่สุดคะนักเรียน อาคารใดเอ่ยสูงที่สุด นักเรียนตอบเองนะทีนี้ก็มาดูว่าอาคารใดเตี้ยที่สุดก็เนี่ยค่ะดูเลยตอบเลยนะคะทีนี้มาดูตรงนี้ค่ะสำคัญตรงนี้อาคารที่สูงที่สุดสูงกว่าอาคารที่เตี้ยที่สุดอยู่จุดๆๆเมตรพอเกิดการเปรียบเทียบค่ะว่า อาคารที่สูงที่สุดนะคะสูงกว่า อาคารที่เตี้ยที่สุดอยู่จุดๆๆเมตรค่ะ หาได้จากอะไรคะนักเรียนนักเรียนจะต้อง นำนะคะนำ อาคารที่สูงที่สุดลบด้วยอาคารที่เตี้ยที่สุดแล้วนักเรียนก็จะได้ คำตอบมานะคะอ่านำมาลบกันเดี๋ยวให้นักเรียนคิดเองเหมือนกันค่ะข้อนี้นะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สี่กันค่ะ ข้อที่สี่นะคะผลการแข่งขันกระโดดสูงของกีฬาสีโรงเรียนแห่งหนึ่งนักกีฬาสีแดงกระโดดได้หนึ่งเมตรห้าสิบเก้าเซนติเมตรนักกีฬาสีเหลืองกระโดดได้เก้าสิบห้าเซนติเมตรนักกีฬาสีเขียวกระโดดได้หนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรนักกีฬาสีชมพูกระโดดได้สองเมตรห้าเซนติเมตรนะคะผลการแข่งขันออกมาว่านะคะเหรียญทองได้แก่นักกีฬา จุดๆๆเหรียญเงินได้แก่นักกีฬาจุดๆๆและเหรียญทองแดงได้แก่นักกีฬาจุดๆๆนะคะผลการแข่งขันตรงนี้ค่ะเหรียญทองเนี่ยก็คือคนที่ได้ ขอโทษค่ะสีที่ได้ที่หนึ่งนะคะเหรียญเงินคือสีที่ได้ที่สองและเหรียญทองแดงคือสีที่ได้ที่สามนั่นเองทีนี้นักเรียนดูเลยค่ะนักเรียน พิจารณาที่เมตรก่อนเลยค่ะอ่ะดูเลยสีแดงเนี่ยหนึ่งเมตรนะคะสีเหลืองถึงเมตรไหมคะไม่ถึงนะคะไม่ถึงหนึ่งเมตรนะสีเขียวกี่เมตรหนึ่งเมตรสีชมพูกี่เมตรสองเมตรถ้าเราพิจารณาจากตรงนี้ค่ะนะคะ สีที่ได้ที่หนึ่งต้องเป็นสีอะไรคะนักเรียน ถ้า นะคะความยาวเป็นเมตรมากกว่า จะ ยาวกว่านะคะ อ่าความยาวเป็นเมตรมากกว่าสีชมพูเนี่ยสองเมตรนะคะมากกว่าสีเขียวสีเหลืองและสีแดงนะคะดังนั้นเหรียญทองนะคะจะต้องเป็นของนักกีฬาสีชมพูค่ะนักเรียน ต่อไปอ่าเราตัดนักกีฬาสีชมพูออกไปแล้วได้เหรียญทองและต่อไปนะคะเรามาดูเหรียญเงินนะคะเหรียญเงินต้องได้ที่สองซึ่งนักเรียนดู นักเรียนพิจารณาสีแดงกับสีเขียวค่ะ สีแดงกับสีเขียวเนี่ยนะคะความยาวนะคะ เอ่อขอโทษค่ะนักเรียนคือกระโดดได้หนึ่งเมตรเนี่ยเท่ากันทีนี้ถ้าในกรณีนี้ค่ะกรณีที่เมตรเท่ากันนะคะ กรณีที่ เมตรเท่ากัน ให้เราดูอะไรเอ่ย ถ้าเมตรเท่ากันให้เราดูอะไรคะ ให้เราดูเซนติเมตรอ่ะนักเรียนดูเลย ห้าสิบเก้าเซนติเมตรกับแปดสิบเซนติเมตร อันไหนมากกว่ากันอ่าแปดสิบเซนติเมตรค่ะนักเรียนแปดสิบเซนติเมตรเนี่ย เอ่อ ยาวนะคะ แปดสิบเซนติเมตรนะคะขอโทษค่ะมากกว่านะคะ มากกว่าห้าสิบเก้าเซนติเมตรนะคะ ดังนั้นนะคะ แปดสิบเซนติเมตร ยาวกว่า ห้าสิบเก้า เซนติเมตรค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นนะคะสีที่ได้ที่สองคือ สีเขียวนั่นเองค่ะ นักกีฬาสีเขียวอ่ะครูแอมลืมเขียนสีนะคะ และ สีที่ได้เหรียญทองแดงคือสีอะไรคะนักเรียนสีอะไรเอ่ย สีแดงค่ะนักเรียน เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้ สู้ๆนะคะนักเรียนของคุณครูแอมเก่งทุกคนอยู่แล้วค่ะ